สวัสดีจ้า มื้อนี้อากาศร้อน ยายก็มาเกียไก่คือเก่าล่ะจ้ะ เบิ่งไก่ยายเนี่ยร้อน อู้น มีแต่ไก่กำลังรุ่นๆ ไก่แม่สาว เพิ่นอยากออกเพิ่นเห็นหญ้าทางนอกเพิ่นเขียวๆ อยากบินออกซั้นแล้วพู้นเห็นบ่ มีความสุขกับการเลี้ยงไก่เห็นบ่ ตอนบ่ายบ่ายมายายเอาอาหารมาให้ เอาเปียกบักอึบักแตงมาให้ เพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็อยู่แบบมีความสุขจั่งซี้ล่ะจ้ะเห็นบ่ เบิ่งดูไก่ <coughs> มีแต่ตัวงามงามจ้ะ ไก่น่ารักทุกตัว ปล่อย ตัวนี้ก็ออกลูกเมื่อเช้านี่ ตัวนี้ได้ลูกหกตัวได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว กำลัง กำลังรุ่น กำลังเป็นวัยรุ่น กำลังใจร้อนเห็นบ่ <laughs> เพิ่นร้อนเห็นบ่ ร้อน เอาน้ำ อั่น ขนาดเอาน้ำให้บ่ขาดเดะนี่ ยังร้อนคอยดูแล เออ คอยดูแลเบิ่ง หน้าแดงทุกตัวเพราะว่าเพิ่นอากาศดีจ้ะแถว อั่น อยู่สวนยายอากาศดี ยายเอาปล่อยสวน นี่ตัวงามจ้ะไก่เถิกก็มี ไก่ตัวผู้ตัวเมีย ชมบรรยากาศยามแลงซื่อดอกจ้า ยายเอาอาหารมาให้ แพะก็บ่หยังมีแต่ฮ้องกับฮ้อง แม่แม่อยู่เบิดมื้อเบิดวัน จักสิกินหยัง แม่แม่อยู่ เห็นบ่ ขี้ดื้อตัวน้อยน้อยก็ได้นั่นเห็นบ่ แอ่ว แม่แม่อยู่ หน้าด่างด่าง <laughs> คือเสือน้อย น่ารัก มันคือเสือน้อยคักแท้ แฮ่ เห็นบ่ ฮ้องบาดฮ้อง ฮ้องหาแม่น่ะหั่น หั่นแม่มาแล้ว นี่ล่ะแม่เพิ่น แม่เพิ่นกำลังตั้งท้องใหม่ อันนี้ อันนี้ลูกตัวหนึ่งอีก เออ ใหญ่ไวอยู่ว่ะ พันธุ์พันธุ์เบิดใหญ่ส่ำนี้ล่ะจ้ะเนี่ย เลี้ยงไว้ดูเล่น เลี้ยงปนกัน นี่ตัวหนึ่งกำลังมีท้องคือกัน นี่เอื้อยเพิ่น พ่อพันธุ์เพิ่นเป็นสีขาว เห็นบ่ แฮ่อยู่ จักแม่นหยัง เท่านี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ น่ารักทุกตัว